สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็เกม Antistress อีกแล้วนะครับ เหมือนว่าเมื่อเมื่อวันสองวันมาเนี่ยเขามีอัปเดตครับ มีมีในหน้าต่างเกมมีเกมอันใหม่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ดูกันว่ามันคืออะไร เกมเรียงอิฐเหรอ ลองดูกันก่อน มา ไม่รู้ว่าเสียงเบาไปหรือเปล่านะครับ ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ย เรียงเข้าไป เสร็จแล้วก็บึ้ม แล้วก็เรียงใหม่แล้วก็บึ้มครับ อันนี้ฮะ อันใหม่ นะฮะ เกมอันใหม่ของ Antistress นะครับ ก่ออิฐแล้วก็พังอิฐ วันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คราวหน้าถ้ามีอัปเดตอะไรอีก เราจะมาดูกันอีกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ